นี่มาเที่ยวงาน Jumping Land นะคะ เป็นสวนสนุกบ้านลมนะคะ ที่อยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ ก็จะเล่นโซนบ้านลมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เล่นได้ หนึ่ง ชั่วโมงเลย แต่ถ้าเป็นเครื่องเล่นข้างนอกนี่จะอย่างละ ห้าสิบ หรือใครจะซื้อบัตรเหมาก็ได้นะคะ บัตรเหมา สามร้อย บาท เล่นได้ทุกอย่างไม่จำกัดรอบไม่จำกัดเวลาค่ะ ยกเว้นโกคาร์ทกับหรือเอ่อกับไดโนเสาร์ที่เล่นได้รอบเดียวนอกนั้นเล่นได้ไม่จำกัดเลย โปรโมชั่นวันที่ สิบสอง นะคะ วันแม่ก็จะ ซื้อบัตรเหมาหนึ่งใบ ใบที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
บ้านลมหรรษาถึง สิบเจ็ด สิงหาคมครับผม ที่โลตัสอยุธยาซิตี้พาร์คอยากมาโดดอยากมาเด้ง มีทั้งยิงปืนและระบายสีของเล่นมากมายยังก็มาเที่ยวงานวัด Enjoy ชิคาดุซ่าที่โลตัสอยุธยาซิตี้พาร์คครับผม บ้านลมหรรษาบ้านลมหรรษา มาครับ มาเล่นกันได้แล้วผม โดดโดดโดด